สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เก็บท่อนมัน เก็บพันธุ์มันไว้นะคะทุกคน เนี่ย โอ้ กว่าจะเป็นสุมแบบนี้ โอ้ ถ้าแอดมินน้อยมานะ เข้าไปเล่นในนี้แล้วพ่อเอ้ยนี่ <laughs> เขาจะลอดเข้าไปตรงกลางนี่แหละ เล่นเฮือนน้อยเขาบอก นี่นะคะ เป็นแอดอ้อก็มาเอาอีกวัน เต็มคันรถเลยนะทุกคน เนี่ย ฮะ ขึ้นเตา <laughs> ขึ้นเตาแล้ววิ่นวิ่นบ่ เออ มันก็ขึ้นไปเบิดนั่นแล้ว นี่นะคะ เราก็ตัดเสร็จแล้วเนาะ โอ้ ยังไม่เสร็จเนาะ ไม่ใช่เสร็จสิ นู่น เหลืออีกนะคะ ช่วงใกล้ถนน แล้วเราก็จะลุยให้หมดเนาะพ่อวันนี้ ลุยให้หมดแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะไถนะคะ ฮะ พักผ่อนก่อนเหรอ แล้วว่า เอ้า บ่เอาลุงอยู่ละพัด ถ้าหื้นราคา มันละหื้นอยู่บ่ โอ้ <laughs> บอกว่าถ้ารอราคาก่อน เพราะว่าวันที่นายช่างใหญ่มา นายช่างบอกว่ามันลง 20 ตังค์นะพ่อแทนบอกว่า
เงินไปนาแน่นอน
จักแล้วมันละหื้นไปนาอยู่บ่
มันลงมันก็กินไม่ทันมันว่า มันว่ากินไม่ทันแล้วลงเลย
โอ้ย เจอแสงแดดเข้าไปนะกับโดนอายนี่นะฮะ ยิ่งอายนะคะทุกคน โอเค เราก็จะตัดช่วงล่างแล้วก็ทำเป็นสุมนะคะ นี่พ่อแถนก็จะทำไม้ไผ่นะคะ เป็นราวเนาะ ทำเป็นราวแล้วเราก็จะตั้งลำมันใส่นะคะทุกคน ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะ ลำมันที่เรามัดแล้วก็ตั้งนะคะ ถ้าเรามัดแล้วตั้งไว้นี่มันก็จะเหี่ยวนะคะ ถึงเวลาที่เราปลูกกันอะเนาะ ก็ต้องทะนุถนอมหน่อย เพราะว่าปีกายนะ โอ้ย ซื้อกันลำละ 6-7 บาทเลยทีเดียว ทีนี้เรามีพันธุ์ไว้แล้ว เราก็ต้องถนอมนะคะ คือตัดได้แล้วเราก็ต้องชำไว้ให้หมดนะคะทุกคน โอ้ ยังเยอะอยู่ในพ่อเนาะ ครึ่งหลายไปแล้วนี่ พ่อแทนก็จะทำเป็นแบบนี้นะคะ เป็นราวนะ เหมือนราวตากผ้านี่แหละเนาะ เราก็จะขุดนะคะ เซาะ เซาะ เซาะดินนะ เอาเสียมมาเซาะ เซาะดินตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะชันลำมันไว้นะ ตั้งไว้เป็นสุมๆ อย่างที่ตรงนู้นนะคะ ถ้าเราทำเป็นมัดไว้นะ โห เสียหายนะคะทุกคน กว่าเราจะได้ปลูกปีนี้ยิ่งแล้งใหญ่เลย เนี่ย ทางโคกหนองนาฝนยังตกนะ แต่ทางเรายังไม่ตกเลยนะทุกคน แค่เขาเรียกอะไร เข้าน้ำค้างนี่แหละแป๊กแป๊กแป๊กนิดเดียว หมดแล้วนะทุกคน ไอ้น้อพ่อแทนบอกว่ารังมดแดง ไหนพ่อแทนบอกว่า รังมดแดงอยู่ไหน โอ้ยมันยังไม่ไข่ล็อกรังแบบนี้ โอ้เขาแย่แล้วพ่อเอ้ย เนี่ย เขาแย่จากตรงนี้นะ มันก็ย้ายขึ้นข้างบน เห็นไหมเขาทำรังใหม่นั่นนะเขาแย่แล้ว พ่อแทนหนูไปแย่ดูสิ มันจะได้อะไรเขาแย่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี่ เพิ่งทำรังใหม่นะเนี่ย ลองเลยลองปลูกมัน
ป่ามันไม่คิดนะเขาก็ตั้งอย่างนี้ลงที่นะ
ถ้าปลูกยอดแล้วก็เอาเถอะเนาะ
อ๋อแล้วปวดแล้วลงเนาะ
บอกเทบุญยอดจริง
วันนั้นเลยว่าเรียนสูตรปลูกมันคือ YouTube บ่ เพิ่นว่าเห็นเขาปลูกใน YouTube
ๆไม่ได้ มันได้ซื้อปุ๋ยอยู่มงเงาตัว
มันพร้อมออกเลยว่ะ
หนัก เรานะปุ๊ตัวนี้กับปุ๊ลำนะ แต่ว่าไปสู้อันเงามันไม่อ่อนดีกว่า ดกกว่า
มันก็เปิดหนได้แล้วเนาะเงามันหนัก
ก็มันได้ซื้ออยู่มงฮะมันดูดกินนะ
โอ้มันละเลี้ยงเนาะมันคุย
แล้วมันเลี้ยงไว้แบบนี้ลำก็งามเลย
แม่เขาคุณปุ๋ยบ่แห้งบ่
ปักหน้า มีแมงขุยมีแมงขุนแต่ว่าของข้าวก็งามอยู่นี่ปุ๊บนี่ เสือหัวอาหารมันอยู่ตรงไงลำมันนี่ได้อยู่ แต่พอลำตัวนี้นะว่าเสือมันเท่าตัดเอาทิ่มเลย
แล้วว่าเขาเอาเท่าอันนั้นมันเลิศละพ่อจักเถอะ
กันนั้นแล้วเคย
เนาะแก
ตกรถไว้แล้ว
เดี๋ยวมาทดลองเพื่อเราทดลองหาต้น มันคือแล้วให้มันก็พอเอ็ดได้เนาะ แต่มันคูณ
ได้ต้นละเท่าไหร่นะ ต้น
ไม่ต้นละ10 กิโล20 กิโลพู้นแล้ว เห็นบ้านติ๊กต็อกคอยเอาให้เบิ่งเมื่อคืน
นี่มันว่าน่ะจากต้นนะ30ต้น1 ตันบ่
30 ต้นต่อตัน
30ต้น1 ตันว่ามันก็2 4 6 8 10 <laughs> ไอ้ต่ำหนึ่งมันวะ โอ้ทดลองทดลอง
ไกลอยู่สำหรับตันหนึ่งเนาะพอเอ็ดอยู่
30ไม้30เงาเฮ้ยนี่ก็มันละหลายผลนั่นน่ะคำกูเป็นกูไปเนาะนี่2 4 6 8 10 12 14
ถ้ามันเน่านี่มันก็ยัง
ฮะ พอเหรอ
มันเม็ดมัน
คือเบิ่งมันขึ้น
เบิ่งในติ๊กต็อกนะ โอ้ย <laughs> พ่อแทนอยากลองสูตรใหม่นะคะ เห็นดูในติ๊กต็อกนะ เขาปลูกกัน โอ้โห 30 ต้นได้ 1 ตันวะซาน เพราะถ้า 30 ต้นได้ 1 ตันน่ะ ทั้งสวนของข้อยนี่มันก็โถ เหง้ามันมันไม่ได้น้อยนะนี่ เนาะ แต่กลัวมันจะทำไม่ได้เหมือนเขาเลยสิ เขาปลูกห่างหรือเปล่า โอ้โห พ่อแทนมาอยากลองสูตรนะคะ ดูในติ๊กต็อกนะ ไม่ได้ดูในอะไรนะทุกคน ก็เห็นเขาปลูกแล้วหัวมันใหญ่มากนะคะ เขาบอกว่าเอาอะไร เอาเฉพาะตรงนี้นะ มันจะหัวดกมากว่าซั่น โอ้ย จักละ ดูสุมละมันค่อยเหมือนเฮือนน้อยเลยนะ นี่ แต่ที่ถ้าเรามัดตั้งไว้แบบนี้นะทุกคนดู มันก็จะไม่โอเท่าไหร่นะ เพราะว่า เนี่ย ถ้าเราชันไว้แบบเนี้ย มันจะถึงดินหมดใช่ไหม เนี่ย เราเซาะเซาะเซาะดินนะ แล้วเราก็มาตั้งแบบนี้นะทุกคน มันก็จะทำให้ต้นมันน่ะหยั่งถึงดินได้ทุกลำ ใช่ไหม มันก็สามารถซึมซับความชุ่มชื้นนะได้ แต่ถ้าเราตั้งแบบนี้นี่ นี่ ไหม ลำมันก็จะลอยขึ้นมานะคะ มันก็จะไม่ถูกดิน แล้วกว่าเราจะได้ปลูก ถ้าเราได้ปลูกเร็วมันก็โอไป แต่ถ้านานแล้วค่อยได้ปลูกมันก็ไม่ไหวนะคะทุกคน เนี่ยเห็นไหม อันนี้แค่เราเอาไว้ชั่วคราวเฉยๆ เดี๋ยวเราก็จะไปแก้นะออก แล้วก็ทำเป็นสุมนะคะทุกคนเนาะ นี่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็คลิปนะ บ้านๆนะคะ ทำไร่ทำสวนกันไปนะเนาะ นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ